จังหวัดอุบลราชธานีเขต 4 นะครับอำนวยการโดยนะครับท่านผู้อำนวยการโกวิทบุญเฉลียวนะครับท่านรองผู้อำนวยการ sam sakchai นวลชวี และก็ครูผู้ควบคุมและครูผู้ฝึกสอนนะครับคุณครูทัศนีวิถีนะครับผู้แสดงครับมีทั้งหมดอยู่ 6 คนครับ ท่านแรกนะครับเด็กหญิงสุดารัตน์แสนโกดครับ คนต่อไปครับเด็กหญิงสุธาทิพย์พิมพัฒน์ครับ คนที่ 3ครับเด็กหญิงวิไลพรจงกลางครับ คนที่ 4ครับเด็กหญิงณัฐการบุภาพันธ์ครับ คนที่ 5เด็กหญิงสิรินภาคำเตนครับ คนที่ 6เด็กหญิงเชื่อไมพรจันทุมาครับขอเชิญรับชมได้เลยครับ